ก้ามเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นก้ามเบรกของ Isuzu นะคะ ISUZU KBZ KBZ 2200 นะคะ KBZ 2200 KBZ 2000 1ชุดก็จะมี4ชิ้นนะคะ ก็ล้อหนึ่งข้างก็จะใช้2ชิ้น ใช้ก้ามเบรก2ชิ้นนะคะ ลักษณะของรูเขานะคะ รูของก้ามเบรกเราดูเทียบดูนะคะ จะมีรูเล็กเท่ากันอยู่2รูนี้นะคะ ส่วน3รูนี้จะเท่ากัน เดี๋ยวเราลองวัดให้ดูก่อนนะคะ แต่รูนี้ใหญ่กว่านะ โอเค2รูนี้เท่ากัน2รูนี้เท่ากัน รูนี้ใหญ่กว่า เดี๋ยวเอาวัดดูให้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่8มิลนะคะ ส่วนตัวนี้อยู่ที่9มิล ตัวนี้10โอเค 10.5 10.5 มิลนะคะ แล้วก็ระยะห่าง เอาเป็นว่าจุดกึ่งกลางนะคะ ของรูอยู่ 26 มิลนะคะ จุดนี้ แล้วก็จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราวัดให้นะ เพื่อความชัวร์นะคะ 62 มิลนะคะส่วนจุดนี้ก็อยู่ที่58 มิลนะคะ จุดนี้ก็อยู่ที่ 21 มิลค่ะ 50 มิลค่ะ หน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างของก้ามเบรก แล้วก็จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ 22 เซนครึ่งนะคะ 22 เซนติเมตรครึ่งค่ะ